สวัสดีครับพบกับผมนะครับทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาเที่ยวนะครับ ที่ตำบลโก่งธนูนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ พามาชม นาและก็สวนชะอมนะครับมี2โฉนดนะครับ โฉนดแรกก็จะเป็นสวนชะอมนะครับเนื้อที่ทั้งหมดเลยรวมเลย2โฉนดก็ 24 ไร่ 3 งาน 24 ตารางวานะครับ มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับ ข้อดีเลยนะครับเป็นแปลงที่ ติดถนนคอนกรีตนะครับ ลงจาก ถนนลาดยางเข้ามาประมาณไม่ถึง100 เมตรนะครับ ก็ถึงพื้นที่เราแล้วนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาก็ประมาณไม่ถึง100 เมตรนะครับ เพราะว่ามันจะ ใช้อยู่ทางด้าน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นการเกษตรกันส่วนใหญ่นะครับ จะเป็น สวนบ้างนาบ้างนะครับละแวกนี้นะครับ ลึกเข้าไปเลยนะครับ ประมาณ800 เมตรนะครับ วันนี้ต้อง พยายามเดินให้ถึงนะครับ ให้ถึงสุดที่เลยนะครับ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับแดดร้อนมากวันนี้นะครับ มันแดดไม่จ้าแต่ว่ามันร้อนอ้าวๆนะครับฝนอาจจะตกอีกนะครับ หน้ากว้างนะครับที่ติดถนนนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ประมาณ50 เมตรนะครับ โดยประมาณ จะ ตามแนวถนนเลยนะครับ ประมาณ50 เมตรนะครับ เนี่ยบนพื้นที่นี้นะครับโฉนดแรกก็จะปลูกชะอมนะครับ แล้วก็โฉนดต่อไปก็จะเป็นนานะครับ เดี๋ยว รายละเอียดเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ หันหน้าขึ้นถนนนะครับ เป็นทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ ห่างจาก ตัวเมืองลพบุรีนะครับ ประมาณ20 กิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ จาก อ่างทองเลยนะครับ เราสามารถ เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ วิ่งเข้าสายเอเชียนะครับมา อ่างทองนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาทางเส้นลพบุรี นะครับ ประมาณ 30 กิโลนะครับไม่ถึง30 กิโลนะครับ อยู่ที่ประมาณ 26-27 กิโลนะครับ จาก ตึกเซ็นทรัลเวสเกตนะครับกรุงเทพนะครับ118 กิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ118 กิโล นะครับ ถ้าห่างจากตัว อำเภอบ้านแพรกนะครับ ประมาณ10 กว่ากิโลเองนะครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกสายในนะครับ สายใน มันจะมีเลาะ หมู่บ้านมาเลาะ คลองชลประทานมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็เป็น สวนชะอมนะครับสวนชะอม ตอนนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับ ถ้าใครนะครับชอบทำสวนชอบทำนานะครับ แปลงนี้เหมาะทีเดียวนะครับ เนื้อที่ 24 ไร่ 3 งาน 24 ตารางวานะครับ อยู่ที่ตำบลกงธนูนี่เองนะครับ เนี่ยเราสามารถ ปลูกที่พักอาศัยได้ไหมได้นะครับ ปลูกได้เลยนะครับ หรือท่านจะ ทำสวนนะครับสวนนี้เราก็เก็บไว้นะครับ ไปปลูกที่พักอาศัยอยู่ทางด้านนู้นนะแต่มันต้องถมที่หน่อยนะครับอันนี้เราก็เอาพวกชะอมออกบ้างนะครับ แล้วก็ปลูกที่พักอาศัยนะครับ ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ดึงมาประมาณสักไม่ถึง100 เมตรนะครับ ประปาก็มีนะครับด้านในนะครับ ตามถนนเข้าไปขวามือเรานะครับขวามือของท่านผู้ชมก็จะเป็นหมู่บ้านอีกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ทางด้านหน้านะครับว่าติดหมู่บ้านติด คลองชลประทานอย่างไรนะครับ อันนี้เราเดินอยู่ในที่อยู่นะครับไปเดี๋ยวพบกับผมเลย นี่ก็นะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับสวนนะครับสวนชะอม นะครับ นี่เป็นทางของเราเองนะครับทาง ส่วนบุคคลนะครับขอบเขตมีรั้วด้วยนะครับรั้วลวดหนาม ตอนนี้ก็ ต้นไม้มัน ปิดหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ หาช่องให้ท่านดูนะครับลวดหนามมันอาจจะชำรุดไปบ้างนะครับก็ตามกาลเวลานะครับ ก็ทำมาหลายสิบปีแล้วนะครับลวดหนาม ด้านหน้าก็มีนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับติดต่อขอชมพื้นที่กับทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชได้เลยนะครับ นี่ครับเสาลวดหนามนะครับ หน้ากว้างด้านนี้นะครับติดถนนเนี่ยประมาณ50 เมตรนะครับ ลึกเข้าไปนะครับรวม2ถนนเลยประมาณ800กว่าเมตรนะครับ สุดนู้นเลยนะครับจะเป็น นายาวไปเลยนะครับ ราคาติดตามทางหน้าเพจได้เลยนะครับ โฉนดเป็นโฉนดคุดแดง นะครับ เนี่ยถนนนะครับเป็นถนนคอนกรีต เข้าไปทางนี้ก็เป็นหมู่บ้านอีกนะครับหมู่บ้านตามซอยตาม โค้งครับตามคลองชลประทานเนี่ยนะครับคลองชลประทานตอนนี้มันแห้งนะครับ น้ำมันแห้ง อันนี้จะเป็น เนี่ยท่อเห็นท่อ PVC ไหมเขาจะใช้สำหรับดูด สูบน้ำจากน้ำคลองนี้นะครับขึ้นไปรดชะอมนะครับ แต่ตัวนี้น้ำมันแห้งครับ แต่ชะอมไม่ตายนะครับไม่ตาย แต่มันอาจจะไม่สมบูรณ์ครับยอดมันอาจจะไม่งามเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับไม่ถึง100 เมตรนะครับก็ถึงพื้นที่เรานะครับเนี่ย เป็นถนนซอยเข้ามานะครับ ถนนคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีต โทษนะเตะไม้ซะแล้วนะ <laughs> ครับไม่ได้ดูทาง เดี๋ยวเป็นร้านค้าเป็น บ้านเรือนเยอะแยะเลยนะครับ แล้วด้านหน้าก็จะเป็นคลองชลประทานอีก นะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับทางขวามือของท่านผู้ชมก็จะไป เข้าอ่างทองได้นะครับ26 กิโลนะครับประมาณ 26-27 กิโล นะครับถึงตัวอ่างทองเลยนะครับด้านซ้ายมือนะครับเนี่ยที่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปเนี่ยก็จะเข้า ตัวเมืองลพบุรีนะครับ ไฟฟ้านะครับบอกไว้นะครับ อยู่ทางถนนใหญ่นี่เองนะครับถนนลาดยางนี่เอง ท่านไม่ต้องกลัวเปลี่ยวกลัวเหงาเลยนะครับ ท่านสามารถมา จับจองเป็นเจ้าของแล้วก็ปลูกที่พักอาศัยนะครับดึงไฟนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับผมให้ชมนะครับเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตตลอดแนวเลยนะครับ ผ่านหน้าที่เราด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คลองชลประทานนะครับคลองชลประทานที่ตอนนี้น้ำทุกที่เลยนะครับมันจะแล้งนะครับ ถ้าท่านกลัวแล้งนะครับกลัวภัยแล้งแล้วก็ขุดสระไว้สักหนึ่งลูกนะครับเพื่อมาถมนะครับถม ปลูกเป็น ที่พักอาศัยนะครับเราไม่ต้องตัดต้นชะอมออกนะครับ เนี่ยมันครึ้มมันอากาศวันนี้มันไม่โปร่งนะครับไม่โปร่งเลย นะครับต้องขออภัยนะครับสำหรับภาพถ้ามัน มืดบ้างแจ้งบ้างนะครับ บ้านเรือนเยอะแยะเลยนะครับ นี่ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าอยู่ทางด้านนี้นะครับเราสามารถดึงเข้าไปได้เลยนะครับ พื้นที่24ไร่3งาน24ตารางวาดีอย่างไรนะครับท่านสามารถนะครับ ทำเป็นโคกหนองนาก็ได้นะครับหรือท่านจะทำเป็น ปลูกนะครับไม้เศรษฐกิจไว้เลยนะครับทิ้งไว้เลยนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับรอ ให้ลูกหลานท่านโตท่านก็ เป็นเศรษฐีน้อยๆได้เลยนะครับ หรือจะท่านจะจับจองนะครับเป็นเจ้าของแล้วก็ให้ ชาวบ้านแถวนี้เช่าทำนะครับทำนาทำการเกษตรกันก็มีคนเช่านะครับ ไปนะครับไปชมนะครับกับทิศอื่นนำดีเศรษฐีนาคราชกันนะครับ ชมกันเพลินๆนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับ อยากให้ท่านชมนะครับ ท่านพักอยู่บ้านนะครับ เสร็จจากภารกิจการงานแล้วก็เปิดช่องบอยเศรษฐีนาคราชชมกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับขอเข้ามาชมกับทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ ในจังหวัดลพบุรีนะครับ แปลงนี้หรืออาจจะเป็นจังหวัดสระบุรีนะครับสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทนะครับสุพรรณบุรีนะครับ กาญจนบุรีนะครับแล้วก็อีกหลายๆที่นะครับที่ทางทีมงาน บอยเศรษฐีนาคราชนะครับเข้าไปถ่ายทำนะครับ เข้าไปบันทึกภาพให้ท่านชมนะครับ ท่านติดต่อล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับเพราะว่าเราจะได้เตรียมนะครับเจ้าหน้าที่ไว้คอยต้อนรับท่านนะครับ วันนี้กำนันโอ้ก็มีคิวนะครับ ต้อนรับนะครับต้อนรับลูกค้านะครับเข้ามาชม พื้นที่นะครับที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็จังหวัดสระบุรีนะครับ คุณโอ้ คนเดียวเลยวันนี้นะครับ สำหรับมหาแดงนะครับลุงมหาเราก็ ติดภารกิจนะครับ ส่วนตัวนะครับต้อง ขอลาหยุด1วันวันนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับทีมงานเราก็ เตรียมจัดคิวไว้แล้ว ไว้คอยต้อนรับพวกท่านนะครับ มีอีกหลายชีวิตนะครับทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับมีหลายชีวิต ก็ อย่างไรก็อยากให้ท่านนะครับเข้ามาชมนะครับ เข้ามาพูดคุย นะครับ เนี่ย50 เมตรโดยประมาณนะครับหน้ากว้างติดถนนนะ แล้วก็ลึกเข้าไปประมาณ800 เมตรนะครับ ปลูกเพิงปลูกก็ได้บ้านนอกดาวหลังเล็กๆสักหนึ่งหลังนะครับเอาไว้พักผ่อนนะครับพักตากอากาศเวลาท่าน เสร็จจากงานนะครับเสร็จจาก ภารกิจนะครับ ในกรุงเทพนะครับออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ทำเป็นเพิงเล็กๆให้ คนดูแลนะครับ ไว้คอยอยู่ดูแลสวนของท่านแล้วก็ นะครับดูแลบ้านของท่านด้วยนะครับ ผมว่าเป็นแปลงที่เหมาะอีกหนึ่งแปลงนะ ขุดสระไว้ทางด้านหลังสุดท้ายเลยก็ได้นะครับแล้วก็ขุดเป็น เขาเรียกอะไรคลองไส้ไก่เข้ามานะครับแล้วก็เอาดินมาถม เป็นที่ปลูกบ้านก็ได้นะครับ หรือจะถมให้มันสูง เอาไว้สำหรับ ปลูกพืชผักก็ได้นะครับเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเราจะไว้ทำนา เราจะได้มีทั้ง สวน เป็นที่ปลูกที่พักอาศัยแล้วก็เป็นนานะครับเป็นสระน้ำนะครับ ในสระท่านสามารถจะเลี้ยงปลานะครับ รอบๆสระท่านสามารถทำเป็นที่เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับ บนคันนะครับคันสระแล้วก็ ปลูกพวกผักพวกผลไม้เอาไว้นะครับ แล้วก็ตามแนวเลยตามแนวเลย นะครับท่านสามารถปลูกไม้ เศรษฐกิจ นะครับ บนคันของท่านเลยนะครับ นะครับนี่ ชะอมแตกยอดนะครับตอนนี้ก็เจ้าของก็ ตัดแต่งกิ่งไปบ้างนะครับแล้วก็ เก็บไป จำหน่าย นะครับเก็บไปขายบ้างกันเถอะ นะครับ มันยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับ แต่วันนึงก็ได้หลายร้อยอยู่นะครับแปลงแค่นี้นะครับ ก็พอค่าข้าวค่ากับข้าวนะครับเราไม่ต้องไปซื้อ นะครับ ซื้อแค่พวกหมูพวกไก่นะครับเพราะตอนนี้ นะครับพวกผักเราก็ ปลูกเราเองนะครับ ปลูกในสิ่งที่เรากินนะครับกินในสิ่งที่เราปลูก เนี่ยนะครับนี่เป็นนาแล้วนะครับ ขอบเขตนะครับมีเสา นะครับเสารั้วนะครับแต่รั้วลวดหนามมันชำรุดนะครับ ข้างๆเขาจะทำนาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ด้านข้างเขาก็ไถแล้วไถเตรียมนะครับ เตรียมทางรัฐบาลนะครับ ปล่อยน้ำเข้ามานะครับ แล้วก็ รอน้ำฝนด้วยนะครับ ถ้ารอ ทางรัฐบาลอย่างเดียวถ้ารัฐบาลยังไม่ปล่อยก็ไม่ต้องทำนะครับ ถ้ารอฝนอย่างเดียวถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ได้ทำอีกนะครับ อันนี้รอทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งรัฐบาลทั้ง ฝนด้วยนะครับ ตาม ฤดูกาลมันนะครับ ทางนู้นนะครับทางนู้นก็จะมีเสานะครับ มีเสา รั้วแต่ว่า ลวดหนามนะครับลวดหนามมันชำรุดไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับทำมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ มันก็ ผุก่อนตามกาลเวลาของมันนะครับ เนี่ยดินดีนะครับ ดินดี แต่ดินไม่เชิงดำนะครับ ดินที่สามารถเก็บน้ำอยู่นะครับ ดูนะครับ ฝนตกมาไม่กี่ครั้งนะครับหญ้าเขียวปึ๊ดเลยนะครับ โดยมากนะครับ แถวนี้ก็จะทำนากันซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนนานะครับ เปลี่ยนผืนนา มาเป็น สวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ไม่ว่าจะปลูก มะม่วงปลูกฝรั่งปลูกกระท้อนนะครับมะยงชิดนะครับ โอ้ปลูกหลายๆอย่างนะครับ อย่างละ20 ต้น 30 ต้นนะครับ เพราะเนื้อที่เราต้อง24 ไร่3 งาน24 ตารางวานะครับโอ้โหปลูกได้ หลายๆเลยละหลายพันต้นเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อชี้แนะของผมนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับ อาจจะมี กิจการนะครับอย่างอื่น นะครับ ท่านก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่ามัน ไม่ได้อยู่ในแหล่งชุมชนแบบแออัดนะครับ ท่านสามารถเลี้ยง ที่ผมเจอนะลูกค้าผมนะเขาเลี้ยง พวกสัตว์แปลกๆนะครับ เอาไว้จำหน่าย แต่มันไม่ผิดกฎหมายนะครับ อย่างพวกไก่เงี้ยไก่แบบ ขนดกเต็มหน้าเลยนะครับ ไก่แจ้ นะครับ หรือจะ หงอนแบบ โอ้โห บอกไม่ถูกนะครับมันใหญ่มากผมเคยเจอเนาะมันเป็นสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ถ้าท่านชอบนะครับ ของแปลกๆก็เลี้ยงได้เลย นะครับมาเลี้ยงแล้วก็ เราไม่ต้องกลัวว่าจะไปรบกวนชาวบ้านเขานะครับ หรือท่านจะทำฟาร์มนะครับ ฟาร์มไก่ เนี่ยเลี้ยงไก่ไข่ นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดนะครับ ทำให้ยาวเลยนะครับ เอารถวิ่งได้อะนะครับ รถวิ่งเพื่อไปดูนะครับ ผลผลิตของเราหรือไปดูพวก สัตว์ที่เราเลี้ยงนะครับ ยาวไปเลยนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ23 ไร่24 ไร่ 3 งานนะครับต้องขออภัยนะครับ24 ไร่ 3 งาน24 ตารางวานะครับ จะบอกผิดเป็น23 ไร่ 4 งานซะแล้วมันก็แหม ทิศอึ่งนี่ยังไงเนี่ยงงอะไรเนี่ย นะครับ24 ไร่ 3 งานนะครับต้องขออภัยนะครับ24 ตารางวานะครับ ดูนะครับดูโดยรอบนะครับ นะด้านนู้นก็มีเขาเลี้ยงเป็ดนะครับเป็ด แล้วก็ทำเป็นบ่อปลาด้วยนะครับ เนี่ยท่านสามารถก็เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ทำขุดบ่อปลานะครับเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ เป็นพืชระยะสั้นพืชระยะกลางแล้วก็พวกไม้เศรษฐกิจพืชระยะยาวนะครับเป็นไม้ระยะยาวนะครับได้เลยนะครับ นะครับถ้าท่านสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ บอกย้ำอีกทีนะครับเนื้อที่24 ไร่ 3 งาน24 ตารางวานะครับอยู่ที่ตำบลโก่งธนูนะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดลพบุรี นะครับ อยากให้ท่านมาชมก่อนนะครับก่อนตัดสินใจนะครับ บางท่านบอกไม่ต้องดูอะชอบแล้วแปลงเนี้ยนะครับ ถ้าท่านชอบท่านก็ ติดต่อนะครับ กับทีมงานบอยเศรษฐีนคราชนะครับแล้วก็ จองนะครับเพียงแต่ท่าน จองสัก 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทเพื่อเราจะได้ปิดการขายให้ท่านนะครับจะได้ไม่ต้องให้ คนที่ชอบเหมือนกันนะครับ มาดูแล้วก็มัน ก็จะแย่งกัน <laughs> นะครับ คือท่านไว้ใจได้เลยนะครับ เมื่อเราปิดการขายแล้วนะครับเราก็จะไม่ขายให้ใครต่อนะครับ ใครปิดก่อนนะครับเราก็จะให้คนนั้นนะครับ เราจะไม่มีการหัวกันอยู่แล้วนะครับ ราคาติดตามทางหน้าเพจได้เลยนะครับราคานะครับ แปลงนี้เคย มาทำการรีวิวไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาอัปเดตให้ท่านดูนะครับ หลังจากหลุดจองไป นะครับ ด้านนู้นก็จะเป็น ชุมชนมีหมู่บ้านนะครับ ในด้านนี้ก็จะมีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ถนนนะครับถนนที่เราที่ผมเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับถนนหน้าที่นะครับเลาะเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเป็น บ้านนะครับบ้านสวนนะครับอยู่นู้นนะครับหลังคาสีฟ้านั่นเห็นไหมเนี่ย หลังคาตรงเนี้ย เขาอยู่แบบสบายๆนะครับอยู่แบบธรรมชาตินะครับ ร้อนมากนะครับ แดดไม่จัดแต่ว่ามันร้อนแบบ ร้อนเหมือนฝนจะตกนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ ท่านขุดคันล้อมเลยนะครับคันล้อมนี่เลย เอาดินมาเอาดินจากคันล่องนะมาปิดนะครับปิดแล้วก็ปลูกไม้เศรษฐกิจแล้วก็ไว้สำหรับรถวิ่งได้นะครับรถวิ่งไปดูทางท้ายนะครับเพราะเนื้อที่นะครับมันยาวเข้าไปนะครับประมาณ800 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับท่านเดินก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยอันนี้ผมเดินมาประมาณ200นะครับ200กว่าเมตรนะครับ หอบเหมือนกัน นะครับ นี่ก็ได้ร่มนะได้ร่มของต้นสะเดา ครับต้นสะเดาก็เป็นไม้ ดีเลยละนะครับ เนื้อดีนะครับไม้สวยนะครับทำเสาทำอะไร นะครับเพราะว่าไม้สะเดานั้นปลวกไม่ค่อยกินเนาะ เพราะว่ามันขม เนื้อไม้มันจะขม แต่ผมก็ไม่เคยลองกินเนื้อไม้สักทีนะครับกินแต่ยอดมัน นะครับยอดสะเดา เขาเรียกอะไรช่อมันนะ นี่ก็เป็นเสานะครับเสารั้วอีกนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อขอเช่าพื้นที่กับทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชได้ทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมทิดอึ่งดำดีนะครับเดินไปไม่จบแน่นะครับ ขอฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับเนื้อที่24 ไร่ 3 งาน 24 ตารางวานะครับอยู่ที่ตำบลกงธนูนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีนะครับ นู่นนะครับสุดพุ่มไม้นู่นนะครับเดี๋ยวผมให้ชมอีก ตอนท้ายนู่นนะครับ พุ่มไม้ไม่ใช่พุ่มนี้นะครับไม่ใช่พุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่พุ่มนี้นะครับ สุดไปนู้นนะครับ อีกประมาณ600กว่าเมตรน่ะ เนี่ยที่ผมยืนเนี่ยประมาณ200 เมตรนะครับจากถนนเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมทิดอึ่งนำดีนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับในหน้าที่การงานทุกด้านนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ